สวัสดีครับผมมี NISSAN SYLPHY นะครับปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ Electronic ซี วี ที Gear Auto นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะข้างหน้านะครับก่อนเลย นะครับสวยๆเลยนะฮะ นะครับเดิมๆนะทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพได้นะใครชอบคันนี้ก็นะครับทักมาสอบถามได้เลยนะครับคันนี้นะฮะกระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับยางนะครับเป็นยางมิชลินนะครับสวยๆพรีเมียมเลยนะครับแม็กขอบสิบหกนะฮะจานเบรกพร้อมนะฮะ เอ บี เอส พร้อมนะครับนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับจัดให้เลยนะครับคุ้มๆเลยนะครับกุญแจรีโมทนะกดปุ่ม push start นะครับนะฮะพร้อมใช้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหมนะครับกว้างๆนะครับนะฮะมี เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์พร้อมนะครับสวยๆพรีเมียมเลยนะครับจัดจ้านนะพี่นะสีเทาไม่มีตำหนิเลยนะครับสเกิร์ตพร้อมนะครับจานเบรกด้านหลังมีนะครับนะฮะจานเบรกดิสหน้าดิสหลังนะครับโอ้โหเป็นไงนะครับ accessory ครบๆแบบนี้นะครับสวยหรูดูแพงนะครับต้องคันนี้เลยพี่นะครับเหมาะสมกับพี่แน่นอนนะครับโดยเฉพาะ FC นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับนะฮะ Electronic ซี วี ที นะครับเดิมๆเลยนะครับนะฮะพร้อมเลยนะครับคันนี้น็อตเดิมๆนะครับมอกทุกอย่างครบเซตเม็ดอัพเดิมมากนะครับคันนี้บอกให้เลยว่าคุ้มเกินต้าน ภายในนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กครบเลยนะครับดูดีนะครับดูดีนะครับมีสไตล์นะครับ modern luxury นะครับนะฮะระบบปรับอากาศเป็นดิจิตอลนะครับเห็นไหมนะครับ เอฟ เอ็ม พร้อมนะครับฟังวิทยุ ซี ดี ได้นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้สวยๆพรีเมียมเลยนะครับดูนะฮะ detail คอนโซลคอนโซลนะครับนะฮะโอ้โหไฟฟ้าทั้งหมดทั้งมวลนะพี่นะนะครับคันนี้คุ้มเลยพี่นะครับเบาะหนังแบบว่าแน่นๆหนาๆเลยพี่นะครับนะฮะพร้อมใช้เลยดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมีนะครับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างพร้อมเลยดู detail รายละเอียดนะครับตรงประตูสวยมากนะครับให้ดูตัวจริงสวยกว่าเดิมนะครับนะฮะ นะฮะ เขาเรียกว่าระบบปรับอากาศนะครับสวยดูง่ายนะครับด้านนี้นะครับก็สามารถ นะครับเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูเลยพี่นะครับโอ้โหนั่งได้สบายๆนะครับสวยหรูดูแพงนะครับ luxury car เลยนะครับก็ว่าได้นะคันนี้ นะครับพร้อมใช้แน่นอนพี่ศึกษาข้อมูลได้เลยพี่นะครับมาดูได้นะครับลองขับได้ที่นี่เลยนะครับสะอาดมากนะครับแอร์เย็นไวมากครับคุ้มเลยพี่คันนี้ สำหรับคันนี้นะครับผมขออนุญาตเสนอให้ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละ สี่พัน กว่าตลอดสัญญานะครับคันนี้จัดให้คุ้มๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยพี่นะครับโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งให้แล้วที่สำคัญเราตอบไวมากนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับนะฮะวันนี้คุ้มๆนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับสวยถูกดีต้องที่นี่ครับรถบ้านสมชายนะครับจัดส่งให้ทั่วไทยแน่นอนพี่นะครับคุ้มๆเลยนะครับนะฮะวันนี้อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะนะครับนะฮะหรือไม่ก็มีไลฟ์สดทุกวันพี่นะครับติดตามได้ในตอตอได้เลยพี่นะครับวันนี้รถสวยตรงปกไม่จกตาต้องรถบ้านสมชายสิครับอย่าลืมกด อี พี ต่อไปนะพี่นะนะฮะ